สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้Fear and Greed Index เจ็ดสิบหก จากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบแปด คลิปนี้จะพูดถึงข่าวที่ชุมชน Crypto ในสหรัฐอเมริกาให้ความสนใจ ข่าวเกี่ยวกับ Crypto Exchange CoinBase Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ปริมาณการซื้อขายมากที่สุด และปริมาณการซื้อขายที่มากที่สุดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งผลกระทบกับราคาโทเค็นทั่วโลกนะครับ Coinbase เราทราบดีมีคดีกับ เอส อี ซี เอส อี ซี กล่าวหาว่า Coinbase ขาย Security ที่ไม่จดทะเบียน แต่มันไม่จบแค่นั้นนะ มันเป็น class action lawsuit หรือมันมี class action lawsuit ที่ลูกค้าของ Coinbase ยื่นฟ้อง Coinbase นะ class action lawsuit คือการที่บุคคลหรือกลุ่มคนรวมตัวกันฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยมันมีกลุ่มคนที่รวมตัวกันฟ้อง กล่าวหาว่า Coinbase เปิดให้ลูกค้าเข้ามาซื้อขายโทเค็นที่ถือเป็น Security โดยที่ทาง Coinbase ไม่เตือนลูกค้าว่าโทเค็นเหล่านั้นเนี่ยเป็น Security Coinbase ทำผิดกฎ เอส อี ซี นั่นคือข้อกล่าวหานะครับ แต่ผลปรากฏล่าสุดเกิดอะไรขึ้น ศาลท่านลงความเห็นว่า Cryptocurrency ในส่วนของ secondary market ที่ขายบนตลาดมือสองที่ขายบน exchange เนี่ยซื้อขายกันได้ไม่ถือเป็น security นะครับ เหตุผลที่มีคนให้ความสนใจกับข่าวนี้เพราะอะไร การฟ้องจาก user การฟ้องจากลูกค้าของ Coinbase เนี่ย มันเป็นลักษณะเดียวกับที่ เอส อี ซี ยื่นฟ้อง Coinbase นะเพราะนั้นชุมชน Crypto ลุ้นว่าก็ในเมื่อตรงนี้ Coinbase ยังชนะ ลุ้นว่าไอคดีความที่ เอส อี ซี ฟ้อง Coinbase เนี่ย Coinbase ก็น่าจะชนะในส่วนที่ว่า Coinbase ไม่ได้ขาย Security เพราะมันเป็น secondary market นะครับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอาจจะงงๆ อะไรคือ security อะไรคือ secondary market นะครับคร่าวๆคือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยดราม่ามันมันมีกับในเรื่องของ primary sale กับ secondary sale นะครับ primary sale ก็คือการทำ ไอ ซี โอ นะ initial coin offering หรือการระดมทุนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม ตรงนี้ศาลส่วนใหญ่มองว่าเป็น security นะครับ ส่วน secondary sale การซื้อขายบน crypto exchange การซื้อขายกันเองเนี่ย ผมเอา Doge ไปขายคุณ คุณเอา fiat มาให้ผมเนี่ย ตรงนี้ศาลท่านมองว่าเป็น secondary market ที่ไม่ถือเป็น security นะ เป็นตลาดมือสองที่ส่วนใหญ่มองว่าไม่ไม่เข้าข่ายผิดกฎกลตนะครับตรงนี้เนี่ยทาง exchange ก็มองว่าทำไมคุณไม่ชัดเจน คุณไม่ออกกฎระเบียบที่ชัดเจนล่ะนะ เอส อี ซี บอกไม่สน ผมฟ้องไว้ก่อน ผมปกป้องนักลงทุน วนไปแล้วก็วนมานะครับ แต่นะนักลงทุนและอุตสาหกรรม Crypto เนี่ยลุ้นว่าสภาคองเกรสจะเข้ามา เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะเข้ามาออกพรบให้ชัดเจนว่า secondary market ไม่ถือเป็น security หรือ Supreme Court นะศาลสูงสุดสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าออกมาฟันธงว่า secondary market ไม่ถือเป็น security ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิด แท่งลาก่อนความจน แท่งปลดหนี้ผมว่ามาแน่นอน นะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดูน่าเบื่อฟังและถอนหายใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการประกาศว่า secondary market จากสภาคองเกรสหรือจากศาลสูงสุด ถือว่าไม่เป็น security วันนั้นเนี่ยเพื่อนๆ เตรียม take profit ได้เลยนะครับ ส่วนในเคสของ CoinBase ที่ถูก user ฟ้องเนี่ย มันเป็นส่วนของศาลอุทธรณ์เป็นการยื่นอุทธรณ์นะครับ และศาลท่านลงความเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ security นะโอกาสที่จะไปศาลสูงสุดมันก็ค่อนข้างยากนะศาลสูงสุดสหรัฐอเมริกาไม่ได้รับทุกคดีนะจะต้องเป็นคดีที่ตกลงกันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็มาลุ้นว่ารัฐบาลต่อไปนะเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาพฤศจิกาปีนี้ หลายคนลุ้นว่าลุงทรัมป์ได้ ลุงทรัมป์เคยพูดแล้ว ถ้าผมเป็นประธานาธิบดีอีกสมัย ผมจะไม่ปราบปราม Crypto นะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรื่องแบบนี้คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะไม่คุ้นชินว่าทำไมเขาฟ้องได้ทุกอย่างนะสหรัฐอเมริกาฟ้องได้ทุกอย่าง นะครับ ตกดึกเนี่ยคนที่เคยไปเที่ยวอเมริกา หรือคนที่เคยอยู่อเมริกาเนี่ยถ้าจำได้ตอนคืนเนี่ยมันจะมีโฆษณานะโฆษณาทนายความชวนรวมตัวกันฟ้องนะทนายความออกมาบอกว่าคุณหรือญาติคุณมีใครไหมที่ได้รับผลกระทบจากยาแก้ปวดหัวยาลดความอ้วนตัวนี้ ถ้ามีโทรมาหาผมนะครับ ผมเคยเห็นคดีที่แบบ ผู้หญิงถูกตัดผมไปร้านตัดผมเนี่ยแต่เขาตัดสั้นไป ผู้หญิงคนนั้นฟ้อง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐสามร้อยกว่าล้านบาทนะเธอบอกว่าการตัดสั้นไปเนี่ยมันทำให้เธอเครียดมากไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้มาบูลลี่นะครับตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าเชื่อว่าไม่มากก็น้อยเนี่ยเธอคงต้องเครียดแหละ แต่สุดท้ายเป็นการ settlement นะเป็นการเหมือนกับ ไก่เกลี่ยกันด้วยเงินจำนวนหนึ่งซึ่งตรงนั้นเวลามี settlement เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ไม่ออกมาบอกว่า ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ แม้กระทั่งแมคโดนัลล์ในสหรัฐอเมริกาแมคโดนัลล์ยังมีโดนฟ้องนะมีคนไปกินแมคโดนัลล์แล้วบอกว่าเนี่ยไม่เตือนเลยว่ามันอ้วนผมเป็นเบาหวานเป็นความดันคอเลสเตอรอลสูง นะครับ ตอนหลังสหรัฐอเมริกาเวลาไปแมคโดนัลล์เราจะเห็นเลยว่าเบอร์เกอร์มีกี่แคล double cheeseburger เอ่อ double quarter pound มีกี่แคลเฟรนช์ฟรายมีกี่แคลนะครับ ส่วนบ้านเรานะคุณปู่คุณย่าเราที่เป็นเบาหวานสมัยก่อนกินบัวลอยไข่หวานกินทองหยิบทองหยอดโอเลี้ยงไม่รู้จะฟ้องใครย่าผมบอกเป็นกรรมลูกนะครับ ก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงกับเคสของ CoinBase กับ User ที่ฟ้อง คอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม